สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะพาทุกคนมาเที่ยวสคิปเปอร์กันนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศรอบๆนะคะ เราก็จะเดินมาสั่งน้ำกันนะคะทุกคน ได้น้ำแล้วเราก็จะไปหาที่นั่งกันนะคะ นี่ เราก็นั่งกินข้าวไปเลย ให้น้องหมากินด้วยนะคะ กินเสร็จแล้วเราก็จะนอน บรรยากาศเย็นสบายมากเลยค่ะ นี่ก็คือห้องน้ำนะคะ สวยมาก นี่ นี่ก็คือบรรยากาศด้านหลังนะคะทุกคน